พบกันอีกแล้วครับ กับร้าน vilas one stop service วันนี้ผมมารีวิวเจ้าฝาปิดท้าย VL1 นะครับ ตัวนี้เป็นฝาปิดท้ายระบบ manual นะครับ ราคาเบาๆ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นนะฮะ ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ตอนนี้เราทำการติดตั้งอยู่ใน Ford Ranger Next Gen นะครับ รุ่น XLS นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกัน ผมบอกว่าเป็นฝาปิดท้าย manual ที่ใช้ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับระบบไฟใดๆทั้งสิ้นนะฮะ วิธีการเปิดนะครับก็คือกดได้เลย เปิดเข้าไปเลยครับ ก็จะเปิดไปจนสุดได้เลยนะครับ ส่วนเวลาปิดก็ดึงเข้ามาครับ แล้วก็ปิดได้เลย นี่ชีวิตประจำวันในการใช้งานมีเท่านี้นะฮะ ส่วนถ้าต้องการเปิดครึ่งนึงนะฮะ ก็กดออกไปฮะ ถ้าต้องการล็อกครึ่งนึงนะครับ ตรงนี้จะบอกเลยว่ามันจะมีเชือกไว้เหวี่ยงซ้ายหรือเหวี่ยงขวานะฮะ ถ้าเหวี่ยงซ้ายคือล็อกนะครับ มันก็สามารถล็อกได้ตรงกลางนะครับ ถ้าเราดึงเข้ามา เปิดก็ยังล็อกอยู่ตรงกลาง แต่ต้องการสไลด์สุดเราดึงออกมาแล้วเหวี่ยงขวาครับ แล้วก็มันก็จะเปิดไปสุดเลย แล้วก็จะกลับมาล็อกอัตโนมัติ นั่นหมายความว่าเราดึงขึ้นมา กดอยู่ตรงกลางก็จะล็อก ปิดเข้ามาก็ ล็อกเลยนะฮะ วิธีการใช้ง่ายๆครับ นอกจากนั้นยังไม่พอ ยังมีกุญแจมาให้นะครับ ก็จะสามารถ บิดล็อกไม่สามารถกดได้นะฮะ มันหมายความว่าล็อกได้เลยนะครับ ส่วนถ้าต้องการเปิดนะครับ ก็ เสียบกุญแจเข้าไปครับ เปิดฮะ ก็จะสามารถเปิดได้ตามปกตินะฮะ เมื่อกี้เรา test น้ำกันมาแล้ว ดูการ test น้ำกันเรียบร้อยนะฮะ กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เรา test อย่างนี้ทุกคันนะครับ นอกจากว่าลูกค้าท่านใดไปจอดใต้ชายคา อันนี้ต้องยอมรับนะครับ บางทีที่อุปกรณ์ตัวรถรับน้ำไม่ไหว แต่ฝาปิดท้ายเราเนี่ยรับประกันกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เรารับประกันสินค้าหนึ่งปีนะฮะ ก็เพื่อนๆท่านใดอยากได้ฝาปิดท้ายในงบเบาๆ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เป็นระบบ manual ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับระบบไฟรถ อีกหนึ่งทางเลือกครับ VL1 เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ใช้รถรุ่นไหนอยู่ แคปช่วงยาวสี่ประตูทักหาเราได้ ตามนี้นะครับ วันนี้ไปก่อน ขอบคุณครับ